หัวหน้าห้องนอก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะก็เพลงมาเนี่ยวันนี้เขาต้องซ่อมลูกเข้มแข็ง เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเคารพธงชาติแล้วเขาจะซ่อมมาได้เขาต้องซ่อมก่อน เนาะ เพลงมาแข็งขึ้น ใครเป็นใครเป็นต้นเสียง อ่าเราละ
พอประธานครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตั้งนอกนี่คือว่าเวลาเพลงมานี่นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฟังเนอะเพลงมาเนี่ยมันมีจังหวะไว้เนอะ เพลงมานี่นะ อ่าสมมติว่าพอเราขึ้นเราเราขึ้นเราสมมติว่าหนึ่งสองสามมาขึ้นเพลงมาซ่อมก่อนซ่อมก่อน อันนี้ซ่อมมาซ่อมซ่อม
ดังๆครับเข้มแข็งเข้มแข็ง
เดี๋ยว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 นะ
แถวนะครับสวยๆตอนนี้เราเป็นต้นแบบของ อำเภอแม่จันเราแล้วนะครับ นะต้องเดินเป็นระเบียบสวยๆ เออ นะครับนักเรียน โรงเรียนเทศบาลป่าซางเรานะครับเดินเข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยเข้าโรงเรียนนะครับ นะครับใครอย่าว่าผู้สูงอายุเราไม่มีระเบียบนะครับมีระเบียบกว่าเด็กบางคนนะครับอ่า นะครับ เดินเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับ นักเรียนเราเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกคนเลยนะครับ นี่ครับความน่ารักของ สูงวัยเรานะครับอ่า เขาเรียกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับ แต่ความแข็งแรงยังสาวอยู่ครับ อ่า นี่ เห็นเห็นไหมครับนี่แม่แม่นี่นี่สูงวัยนี่แล้วแม่ผู้ใจบุญนะครับนี่ดูหน้าตาสดใสนะคุณแม่ อ่านี่นี่นักเรียนเราสูงที่สุดในกลุ่มนะครับ <laughs> โอ้สวยครับสวยมากเลยครับแต่ละคนเห็นไหมโอ้โหนี่ ต้นแบบนักเรียนของเราทุกคนนะครับ เนี่ยปิดท้ายด้วยพ่อประธานเรานะครับนี่ครับ บ้านใหม่พัฒนา อ่ <laughs> นี่ครับ
กำที่ผมกำให้พอตะกี้เอ๊ะปะทุกนี่กำกำเต็มเต็มอ่ะ อ่ะมากำกำผมเนาะ กำที่ที่ผมกำเพื่อตะกี้ น้ำหนักของมีเอาแห้งมานี่เนี่ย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  อ่ะเขากำเนาะ กำทั้งเส้นทำไมกันเหมือนกันก็ เหมือนเนาะ บอกแห้งอ่า
แมนบอแมนบอแมนบอแมน
อ่ะ เอามือ เอามือแปะที่อีมือแปะที่อี นะอันนี้ อันนี้ห่อไม้นะ อ่านี่นี่ อ่า อ่า นี่ได้อีกได้อีก อ่าลองพอลองพอ เปิดกำจะอีตัวมันมันหงายใช่ไหมจะอีเออ เอาใหม่เอาใหม่มาเอาถูกวิธี ลอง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  อันนี้ปะทงเปิดกำจะอีเปิดกำจะอีอันนี้ปล่อยมันปล่อยมันเปิดกำจะอี ตัวไปมาจี้ไม่ได้อย่าง อ่ะ
เห็นไหม
เปิดกำจะอีกำจะอี เนี่ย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  ใจจังเนี้ย ใจตั้งหัวแม่มือสั่นหัวแม่มือที่เขาลงไปจะมีน้ำหนัก อันนี้ปะโทเปิดกำจะอี้ตะกี้เนี่ยตะกี้มันตกเป็นนักเรียนก่อน เนี่ย ใจนี่กันนี่กันนี่กัน เนี่ยเหมือนกันเนาะเหมือนเนาะ อ่า กลับตอนนี้เอาตอนนี้ลงไปนี่ลงไป ไม่ใช่ไม่ใช่พี่พี่พี่ต้อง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 เอานี่ต้องต้องต้องตอนนี้เต็ม อ่าก็เอ่อ กลับได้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 นี่นี่ตอนนี้ตอนนี้น้ำหนักลงตอนนี้น้ำหนักลงตอนนี้ ตอนนี้เราต้องกลับตอนนี้อันนี้
วันนี้จะมาอู้เรื่อง ความประทับใจของโรงเรียนเฮาเจ้า หนึ่งมาโรงเรียนก็ได้รับความรู้นะเจ้า วิทยากรก็น่าฮัก สองได้เรียนรู้หลายๆอย่างเจ้า ได้แปลงยากันยุงได้เยอะหลายๆอย่างเจ้า
อ่าตัวมือหน่อยตัวมือหน่อย ไม่ไม่เนี่ยแข็งมากเลยพี่เข้าไหม
สบายครับนั่ง
ฮะ
สบายเจ้า
เอาแต่แรกนะไม่เข้าใจนะ
ดีเจ้า ม่วนเจ้า
ฮะ
ม่วนเจ้า
ม่วนฮะ
สบายดีเจ้า
เนี่ยอ่านบอกมันมีเทคนิค เอาเอาแต่ละคนเอานักเรียนมา
อยากมาอยู่ อยากจะเป็นนกกาบินข้ามฟ้า สยาม แต่ก็พบปัญญา คิดถึง ภาวะ วาสนา แม่สาวเวียดนามหมดปัญญาติดตามไปแล้วก็อยู่ทหารไทย ชาติหน้าอย่าได้ไปกันอีกเลย